สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านว่าเป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่มาก็2 เดือนก่อนแล้วครับท่านแต่ที่ยังสวยงามอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถูกลมถูกอากาศนะครับใส่ ถุงกับเก็บไว้อย่างดีเลยครับท่าน 3-4 ชั้นนะครับคือมัดไว้มัดไว้มัดไว้ไม่ให้ลมให้อากาศเข้าไปเลยครับท่าน ถ้าเข้าไปแล้วก็มันจะสกปรกออกดำปีทันทีเลยครับมันต้องเก็บให้ดีหน่อยครับสำหรับเหรียญ10 บาทครับรู้สึกจะสกปรกเร็วซะเหลือเกินครับท่าน ถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามกว่านี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูครับเป็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนครับนี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับเนี่ยหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับสำหรับ เหรียญนี้หรือว่าปีพ.ศ.นี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่9ครับท่าน สวยงามกันนะครับ ส่วนตรงกลางคือบรมรูปพระองค์ท่านครับดูสิครับ มันไล่จากด้านล่างลงขึ้นไปด้านบนครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็สวยงามเหมือนกันครับแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังลงมาอย่างนี้โอ้โหครับ คมชัดเจ๋วมากครับสวยงามกว่ากันครับสำหรับเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่ปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ตัวหนังสือก็โอเคอยู่นะครับรู้สึกว่าจะนูนขึ้นมาเห็นนิดๆอยู่นะครับนะ มาดูขอบเฟืองนี่กว่าครับมันเป็นไงบ้างครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ขอบเฟืองครับ โอ้โหครับพี่ก็มาเห็นเลยครับ2 จุดซ้อนๆเลย รอยบุบนะครับเนี่ย1 จุด 2 จุดเลยครับท่านนี้ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ย ของเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ครับ โอเคอยู่นะครับ รู้สึกว่าการสึกหรอก็มีครับแต่น้อยมากครับท่านไม่เหมือนกับบางเหรียญครับที่ ได้มาเยอะๆแล้วทีนี้มาดูโดยบุบโดยบี้ได้ดูไม่ได้ครับผมก็ต้องเอาไปจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมครับท่านสำหรับเหรียญนี้ก็โอเคอยู่นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.เลยนะครับเนี่ยจะติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ ประเทศไทยครับเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับนี่ครับประเทศไทยครับ ต้องพลิกแบบนี้ครับ ประเทศไทยอักษรบิวครับ3 ตัวชิดกันอยู่นี่ครับปลายปากกานี่ครับ อีกตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านเป็น อักษรเวลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2558ครับท่าน 2558นะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ ดูที่ว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผมรับรองเลยว่าเพราะว่าเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่นี้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากในแค่2ปีพ.ศ.แค่นั้นนะครับ สำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอะไรอีกนะครับ สำหรับจำนวนการผลิตนะครับ2558นี่จำนวนการผลิตอยู่ที่91ล้านพอดิบพอดีครับท่าน91ล้านพอดิบพอดีเลยนะครับโอ้โหครับ91ล้านเนี่ย ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับท่านสำหรับ91ล้านเกือบ100ล้านเลยละครับท่าน ส่วนในระดับยูนซีนะขออยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน60 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่สิครับเท่าไหร่ครับ12 บาทถึง15 บาท เลยนะครับ